ค่ะก็วันนี้เป็นเรื่องที่ดีใจมากค่ะเพราะว่าเราแบบเราพอเขาติดต่อมาว่าได้รางวัลจากบทบัวคลี่คือเราแบบเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเราบทเหมือนในบทในวันทองอะเราไม่ได้ออกเยอะแต่เราแบบดีใจที่แบบว่าเขาจำเราได้จากเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเราเลยมีความสุขมากๆแล้วก็ดีใจแทนผู้กำกับด้วยเพราะว่าเหมือนเราเหมือนเป็นตัวแทนของเรื่องวันทองอะค่ะที่มารับในรางวัลนี้ค่ะ
อ๋อวันนี้มาในนามบัวคลี่เหรอคะ
ใช่ค่ะบัวคลี่ค่ะ แต่ก็ถ้าเกิดแบบบัวคลี่ในยุค 2021 ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ ปัจจุบัน
กระแสเราทำแบบคนดราม่าคนสงสารมากบัวคลี่ทำไมต้องตายที่ฉากน้อย
ก็เราต้องตามแบบว่าเนื้อเรื่องเดิมด้วย แต่ว่าก็มีการปรับเล็กๆน้อยๆให้มีความสนุกมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันโอเคมากๆค่ะ แล้วก็ เป็นเรื่องที่ยากมากๆ คือมันมานิดเดียวแต่ว่าเป็นอะไรที่ครบรสมากทั้งดราม่าทั้งเลิฟซีนทั้งบู๊ทั้งฉากตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภูมิใจในตัวลูกชายไหมคะน้องกุมาร
ภูมิใจมากสะใจมากเลยอ่ะลูกคือแบบว่าลูกด่าตาสุดฤทธิ์
ค่ะ
ลูกแบบเลิศมากเหมือนนั่งตบมือแบบว่าเชื้อแม่ไม่ทิ้งแถวมากลูก
เออ
แต่จุดจบวันนั้นน้ำตาท่วมจอเหมือนกันเพราะว่าคนสงสารเราอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้
โอ้ยดีใจมากคือเราลุ้นมากเพราะว่าเหมือนแบบ เหมือนในเรื่องเนี้ยเราก็แบบว่าลุ้นว่าคนจะรู้สึกยังไงกับบัวคลี่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าบัวคลี่ตอนแรกเราก็แบบมาก็แบบ ก็แรงสุดนะในตรงนั้นน่ะแรงเลยมาแบบเปิดแรงมาแรง มาไวจบไวแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าคนดูจะรู้สึกยังไงกับตัวละครตัวนี้แต่กลายเป็นพลิกล็อกกลายเป็นคนดูรู้สึกสงสารรู้สึกชอบตัวละครเราเลยแบบดีใจมาก
love scene ก็สนั่นลั่นจออยู่นะคะ
ๆเราสิ
เออ
เราก็อยากเล่น
<laughs>
เขิน
แทน
ถือว่าเป็นตัวแทนของทุกคนนะคะ ทำให้ถึง2ฉากเลยค่ะ
พี่เบลได้รับรางวัลอะไรวันนี้
วันนี้เป็นทูตวัฒนธรรมค่ะของสงกรานต์แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นของ สาขาศิลปะการแสดง
มาในบทบัวคลี่
มาในบทบัวคลี่ค่ะ
อ่านถามอีกเรื่องหนึ่งละครอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครเรตติ้งอันดับหนึ่งละครเย็นดงพญาเย็น
ดงพญาเย็น ดีใจมาก
feedback เป็นยังไงบ้างก่อน
feedback ดีกว่าที่คิดเยอะเยอะมากๆเลยเพราะว่าเชอไม่เคยเล่นละครแนวนี้ด้วยแล้วก็ เราไม่เคยเล่นละครเย็นเนาะแล้วก็นี่เป็นเรื่องแรกด้วยเราก็ไม่รู้ว่าการแสดงคือการแสดงมันก็จะไม่เหมือนละครเย็นกับละครค่ำเนี่ย
อ่า
เราก็แบบจับทิศทางยังไม่ค่อยถูกแต่ว่าดีใจมากๆที่กระแสละครดีช่วงแรกเปิดมาคนจะไม่ค่อยชอบจันเชอก็แบบเครียดมากเลยแบบเล่นไปแล้วแบบคนจะแบบรำคาญจันเนี่ยแล้วพอตอนหลังๆเหมือนแบบว่าคนดูไปเรื่อยๆแล้วเขาชอบตัวละครตัวนี้เขาเริ่มแบบน่ารักเริ่มเอ็นดูแล้วก็แบบดีใจมาก
อ่า เรตติ้งสูงอันดับหนึ่งเกือบทุกวันเลยพี่เบล
ๆอุ้ยจริงเหรอ
รู้สึกไงบ้าง
เขินดีใจดีใจเพราะว่าจริงๆอ่ะเชอดีใจแทนทีมงานทุกคนดีใจแทนผู้กำกับและแทนนักแสดงทุกคนเพราะว่าทุกคนทำงานหนักมากๆเรื่องนี้ อยู่แต่ในป่ากันเป็นปีเลยค่ะอยู่กันมาปีหนึ่งอยู่ในป่าถ่ายทำปีหนึ่งแล้วเป็นการถ่ายทำที่หนักมากๆเชื่อว่า
อ่า
เป็นการตอบรับหรือเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจจากคนดูที่ทำให้เราทุกคนแม้ว่าจะทีมงานนักแสดงร่วมกับรู้สึกหายเหนื่อยได้มากจริงๆเว้ย
คิดว่าเรต
คะ
คิดว่าเรตติ้งมันการันตีความสามารถของเราในด้านการแสดงของตัวเราเอง
เราไม่ได้มองเรื่องเรตติ้งแต่เรารู้สึกว่าเรตติ้งคืออะไรที่ทำให้เป็นกำลังใจเรามากกว่าเรารู้สึกว่ามันคืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนดูชอบคนดูมีความสุขและความเหนื่อยตรงนั้นหายไป ค่ะ
เป็นลูกสาวกำนันแล้วแบบมีหนุ่มๆมาจีบบ้างหรือยังคะตอนนี้
ในชีวิตจริงหรือในละครคะใน
ใช่ในชีวิตจริง
ชีวิตจริง
ชีวิตจริง
ค่ะ
ไม่มี เพราะเพิ่งออกจากป่ามาก็ถ่ายทำเสร็จจริงๆประมาณเดือนมีนาค่ะก็ไม่ได้มีเวลาแบบไปเจอใครอะไรเงี้ยแล้วยิ่งแบบช่วงโควิดอย่างนี้ก็แบบพอเลิกจากการถ่ายละครมาเสร็จปุ๊บก็อยู่แต่บ้านพอล่าสุดนี้ก็กลับไปภูเก็ตไปหาคุณพ่อก็อยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลยกลับมาก็อยู่แต่บ้านเพิ่ง
โครงการเคส
เนี่ยแหละเพิ่งได้ออกมาจริงๆก็วันนี้เลยวันนี้คือเพิ่งได้เห็นออกไปจากบ้านเนี่ยค่ะ
ขอย้อนถามทุกวันนี้เรายังเสียใจอยู่ไหม
ไม่ได้เสียใจแล้วเพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันเลยจุดตรงเสียใจมาตั้งแต่ตอนที่เราเลือกที่จะจบ มันก็ผ่านมาทุกอย่างนะแต่ตอนนี้ก็คือโฟกัสแต่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วเราเปิดไหมคะถ้าหนุ่มๆจะเข้ามา
จริงๆไม่ได้ปิดนะแต่ว่าเราก็เหมือนแบบว่าเราก็เลือกเยอะขึ้นระวังตัวมั้งระแวงเลยแหละ
หัวใจเรา ค่ะ
ระวังระแวงคือมาครบเลยก็คือจะแบบว่าดูคนนึงเราก็ดูนานดูนานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่า เพื่อนตอนนี้ก็สแกนกันหนักมากเพราะฉะนั้นคนจะเข้ามานี่คือยากมากบางทีแบบว่าเขาเข้ามาปุ๊บแบบว่าเหมือนแบบเขามาแบบว่าส่อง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 ไอจีปุ๊บเราก็หันไปบอกเพื่อนว่าเอ้ยคนนี้กดไอจีเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทัก
ค่ะ
DM มาเราก็บอกเพื่อนแต่เรายังไม่ได้กดรับ
ค่ะ
add อย่างเงี้ยเพื่อนเข้าไปดูนู่นนี่นั่นบอกเพื่อนแบบไม่ให้ผ่าน
ค่ะ
เราก็แบบโอเคโอเค
แสดงว่าเพื่อนเป็นตัวช่วยที่ดี
ใช่ค่ะใช่
คือรักครั้งนี้เธอเวลกะให้เพื่อนช่วยสแกนให้เต็มสูตรเต็มที่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าส่วนมากก็เพื่อนเขาอะเวลาเรามีความรักจริงๆต่อให้คนที่เรารักจะดีหรือไม่ดีอะเขาก็ไม่ได้มาห้ามเราเพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากเห็นเรามีความสุขถึงแม้ว่าตอนหลังมันจะทุกข์หรือมันจะไม่ถูกหรือมันจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกอย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่เขาบอกอยากให้เราได้รับคือเขาอยากเห็นเรามีความสุขสักแป๊บหนึ่งก็ยังดีแต่ถ้าเกิดไม่ไหวเกินไปเพื่อนเขาก็แบบว่า จะแบบห้ามหรือแบบว่าพอเธอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ารักครั้งใหม่เขาก็บอกเขาไม่อยากเห็นทุกคนบอกไม่อยากเห็นหนูแบบเป็นแบบที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่ขออนุญาตถามถ้าเกิดรักครั้งเนี้ยเราจะเปิดตัวเหมือนคราวที่แล้วไหมที่เราแบบเป็นคนเริ่มก่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ไม่ถ้าจะเปิดไม่ถ้าจะเปิดนี่ก็คือต้องมั่นใจมากๆอาจจะแบบว่าคุยเรื่องแต่งงานอะไรคือต้องมั่นใจถึงแบบสุดแล้วอะถึงจะเปิด
อืม หรือจะให้เขาเป็นคนเปิดถ้าในอนาคตข้างหน้า
คือเราไม่คิดจะเปิดอยู่แล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้ดีจริงๆเพราะฉะนั้นคำว่าดีจริงๆเนี่ยระยะเวลาในการดูนะก็2-3
อืม
ปีแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะดีเนี่ยเขาก็ไม่ใช่6
อืม
เดือนด้วยแต่ว่า2-3 ปีเนี่ยเขาต้องดีตลอดด้วย
อืมครับขออนุญาตถามอีกคนเก่ามีมางอมั่งไหมเพราะว่าเราก็ยังแบบว่ามีการพูดคุยกันอยู่อะไร
ใช่ เออ ไม่ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าเขารู้นิสัยเชอว่าเชอเป็นคนถ้าตัดสินอะไรแล้วแปลว่าเชอไม่ได้คิดมาครั้งเดียวเชอเป็นคนที่คิดและตัดสินดีแล้วเชอคิดทุกอย่างแล้วเชอถึงได้แบบเลือกที่จะพูดนะคะ
ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ได้ไหม
ได้ค่ะก็ยังมีคุยยังมีแบบว่าคุยในที่นี้คือเหมือนคุยเรื่องธุระมากกว่า อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วธุรกิจที่ทำร่วม
เธอ เออขออนุญาตถามเรื่องธุรกิจ
ก็เชอก็ถอนตัวออกมาเชอก็ถอยมาเลยใช่ค่ะ
อ๋อ
คือไม่ได้ทำร่วมกันแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็แบบปล่อยเขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ชื่อวงชื่อแบรนด์เขาต้องเปลี่ยนด้วยไหมหรือยังไง
เราไม่ได้ถามเขาเลยอะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นตอนแรก
เออ
ตัวหลอดอยู่ที่บ้านเชออย่างเงี้ยค่ะเชอก็เอาหลอดทุกอย่างส่งกลับคืนเขาไป
ครับ
ใช่
ก็เคลียร์กันได้ลงตัวไม่มีปัญหาอะไรกันเลยเนาะกับธุรกิจที่ทำร่วมกัน
ใช่เพราะเชอก่อนหน้านี้เชอไม่มีเวลาด้วยอะไรเงี้ยแล้วเชอก็รู้สึกว่าแบบเออมันเชอให้เขาไปจัดการของเขาดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เรา move on เร็วไหมครับสำหรับตัวเรา
move on เร็วไหมเชอเป็นคน move on เร็วค่ะเวลาแบบว่าคือเป็นคนไม่ชอบเสียเวลากับอะไรเลยถ้าเกิดรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันโอเคจบแล้วเชอก็จะ ไปเลยก็โฟกัสที่อย่างอื่นโฟกัสที่ตัวเองโฟกัสที่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า ช่วงนี้โควิดเนาะมันงานมันก็ลำบากแล้วมันก็กลับมาอีกรอบนึงแล้วก็บวกกับช่วงนี้เราก็ ใกล้จะหมดสัญญาด้วยมันก็เลยทำให้แบบว่าเรามาแบบเคว้งมากเลยว่ามันเคว้งอะคำว่าเคว้งมีอยู่จริง
ตอนนี้ก็คือคิดหนักเหรอครับ
คิดหนักคิดหนักค่ะเพราะว่า คาดว่านะคะอาจจะไม่ต่อสัญญาหรือว่าต่อก็ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะยังไม่ทราบแต่ว่าระยะเวลาที่จะหมดสัญญาก็จะเป็นช่วงวันที่12มิถุนา
โอ้ใกล้มากเลย
ซึ่ง ใช่ซึ่งตอนนี้ในหัวก็ตีกันไปหมดเพราะว่าคือจังหวะตอนนี้โควิดมันกลับมาถ้าแบบสมมติเราไม่อยู่ปุ๊บสมมติเราไม่ต่อเงี้ยแล้วจะทำอะไรอ่ะ เราไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะมันเคว้งมากเลยอ่ะ
ต้องคิดหนักเนาะ
เพราะดูทรงรอบนี้หนักมากเพราะว่าคนในวงการบันเทิง
เป็นเยอะ
ค่อนข้างที่จะเป็นเยอะแล้วแบบเป็นห่วงทุกคนด้วยเพราะว่าทุกทั้งทีมงานทุกคนที่ต้องทำงานร่วมกันอ่ะเราเป็นห่วงทุกคนเพราะว่าทุกคนต้องกินต้องอยู่ต้องใช้เงินจริงๆอ่ะ
ครับ เจอครับแล้วมีแผนคุยกับผู้ใหญ่ตอนไหนครับ
เออจริงๆก็มีคุยบ้างแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรยังไงกับชีวิตอยู่
ทราบมาว่าผู้ใหญ่ก็ทาบทามต่อด้วย
มีไหม
ก็มันมีจากที่เดิมด้วยที่อื่นด้วยหรืออะไรอย่างงี้ด้วยค่ะแต่เราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเพราะว่าเรื่องนี้ฉันไม่ได้คุยคนเดียวฉันต้องคุยกับตัวผู้จัดการฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีข้อเสนอพิเศษหรือมีข้อเสนอใหม่ๆให้เชอบ้างไหมฮะ
ตอนนี้ยังเลยค่ะยังเรายังไม่ได้คุยกันลึกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเมื่อกี้เราบอกว่ามีที่อื่นก็ค่อนข้างมีข้อเสนอทาบทามมาเยอะไหม
ก็ทำ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันก็มีมันมีหลายๆอย่างที่มันต้องคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเหมือนแบบปีนี้เชอก็29แล้วเนาะ
ครับ
อืมไม่เป็นไรยังไม่
29แล้วเนาะไม่รู้จะเหลือเวลาในการทำงานอยู่กี่ปีก็เลยแบบว่ามันต้องเลยแบบว่าคิดแล้ววางแผนให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังนี่อยู่ อนาคตเราคิดว่าอยากจะเซ็นสัญญาต่อหมายถึงว่าเซ็นสัญญาต่อที่อื่นหรือว่าจะต้องการจะเป็นอิสระไปก่อนในอนาคต
ก็ยังตอบไม่ได้เลยคือเชออยู่แบบเชอเป็นเด็กที่มีที่แบบอยู่ในแบบเป็นบ้านอะไรเงี้ยแบบอารมณ์แบบมีค่ายมีที่อยู่อะไรเงี้ยเชออยู่กับเอ็กซ์มา10 ปีอะแล้วในจังหวะเนี้ย10 ปีที่แบบพอออกมาแล้วเราแบบเหมือนอารมณ์แบบว่าวันหนึ่งแบบมาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็
ต้องช่องวันนั่นแหละ
ก็งงๆ
มันเป็นชื่อเก่า
ชื่อเก่าช่องวันนะคะช่องวันนะคะ
<laughs>
แต่ก็อยู่ที่นี่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ป้อน
อยู่กับช่องวันมา10 ปี
หลายเจน
งานอะไรดีอยู่พอสมควร
ใช่ค่ะใช่คือเราก็อยู่มาเหมือนเป็นบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบพอวันหนึ่งเราก็แบบว่ามันเหมือนแบบอารมณ์แบบงงๆเคว้งแบบจะไปก็เคว้งหรืออะไรก็ยังแบบไม่รู้ว่าจะยังไง
เหมือนดวงเราก็กำลังขึ้นอยู่กับช่องเดิมอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ละครอย่างเรื่องสุดท้ายที่เชอเล่นไว้ก็จะเป็นดงพญาเย็นค่ะแล้วก็ที่ติดต่อมาสุดท้ายก็ on ช่องวันเหมือนเดิมค่ะก็เป็นของ Club Friday ค่ะที่ติดต่อมา
เชอแล้วเธอไม่ได้น้อยใจใช่ไหมกับการที่แบบเอ้ยบทของเธอมันโดนลดมาเป็นนางเอก
ค่ะ
เป็นนางเอกละครเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ละครเย็นอย่างเงี้ย
อืมไม่นะเพราะว่าจริงๆมันเป็นระบบใหม่ซึ่งเราได้ยินมาว่าแบบทุกคนก็ต้องลงมาเล่น
อืม
ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยดีซะอีกเรากับคนแรกที่ชิมลางเราคนแรกที่เปิดก่อนเลย
แต่ชิมดังแล้วเปี้ยงเลยนะ
คือก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมาก
เออ
คือเชอก็แบบลองดูแล้วกลายเป็นว่าเชอก็ทราบข่าวว่าตอนนี้ทุกคนต้องลงมา
อืม
ทุกคนที่อยู่ในช่องเราต้องลงมา เพราะว่ารอบดึกอ่ะเขาจะทำกับของ Change
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ เพราะอย่างล่าสุดเชอของ Club Friday ติดต่อมา ก็ on ช่องวันเหมือนเดิม ใช่ฉันก็เลยบอกอ๋อโอเคก็ยังก็หน้าก็ช่องวันอยู่แล้วอ่ะหน้าเชอช่องวัน
อยู่มาตั้ง10 ปี
ไม่ได้น้อย ไม่ได้น้อยอกน้อยใจอะไรนะเธอเนาะ
คะ ไม่ค่ะแต่ว่าเราเหมือนโตขึ้นเราก็แบบว่าอยากหาประสบการณ์อะไรในชีวิตมากขึ้นแต่มันก็แบบมันก็เคว้งๆมันก็งงๆเพราะว่าสถานการณ์หลายๆอย่างในช่วงนี้ที่มันยังไม่เข้าที่แล้วก็กลายเป็นว่าโควิดกลับมาด้วยมันก็เลยเราไม่รู้ว่า
เออ
กลัวจะเลือกผิด
วงการ วงการเราจะเป็นยังไงเพราะว่ารอบนี้กระทบวงการหนักอยู่เรารู้สึกว่ามันหนักมากค่ะ
เออ มาก จ้ะ
โอเคค่ะขอบคุณเชอค่
โอเคจ้า
ขอบคุณค่ะ
ะ
ได้